จังหวัดเชียงรายนะครับที่จังหวัดเชียงราย ศูนย์ดนตรีกวีล้านนา เฮือนพญาเปิดบ้านคุณธรรม ชมแชร์เชียร์นะครับส่งเสริมขับเคลื่อนคุณธรรมของจังหวัดครับ นายพิสารจันทร์ศิลป์วัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย เปิดกิจกรรมเปิดบ้านคุณธรรมขององค์กรคุณธรรม ชมแชร์เชียร์ภายใต้โครงการส่งเสริม หนุนกลไกศูนย์ประสานงานส่งเสริมและขับเคลื่อนคุณธรรมจังหวัดเชียงราย ที่ศูนย์ดนตรีกวีล้านนา เฮือนพญา ตำบลห้วยสัก อำเภอเมืองเชียงราย มีส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องรวมไปถึงสถานศึกษา นักเรียนผู้สูงอายุเข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมากนะครับ โดยเป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงราย ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ศูนย์ดนตรีกวีศิลป์ล้านนา และภาคีเครือข่ายจากภาคส่วนต่างๆ ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของกิจกรรมนี้ สู่ชุมชน สถานศึกษาประชาชน แล้วก็ผู้สูงอายุได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ โดยใช้การส่งเสริมคุณธรรมในสังคมครับ
กิจกรรมค่ะจัดให้มีเวทีแห่งการเรียนรู้ การเสวนาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และร่วมกันกำหนดแนวทางในการขับเคลื่อนสังคมคุณธรรม อย่างเป็นรูปธรรมต่อไปในระดับจังหวัด และขยายผลสู่ระดับท้องถิ่นอย่างยั่งยืน เดินชมการสาธิตตามฐานต่างๆ ภายในเฮือนพญา อาทิ การแสดงดนตรีพลังบวกของวงปล่อยแก่เชียงราย นวดแผนไทย การทำสีบนลายผ้าด้วยดอกไม้ใบไม้และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายค่ะ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการอนุรักษ์สืบสานพัฒนา และถ่ายทอดองค์ความรู้มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมด้านดนตรี ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมอันดีงาม ให้กับเด็กเยาวชน และประชาชนในพื้นที่ และสร้างรายได้ให้แก่ตนเองและครอบครัวอีกด้วยค่ะ